มีข้อมูลจากมหาวิทยาลัยชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะว่าถ้าหากพื้นที่ไหนมีค่าฝุ่น PM 2.5 เพิ่มขึ้นจาก 37.5 ไมโครกรัมและเพิ่มขึ้นอีก 10 ไมโครกรัมเป็นระยะเวลานานจะทำให้คนมีอายุสั้นลงปีเศษหรือ 1.03% ต่อปีเนี่ยนะคะและเชื่อว่าสถานการณ์ปีนี้จะยังคงรุนแรงค่ะก็ฝากให้ประชาชนสวมใส่หน้ากากอนามัย N95 เพื่อป้องกันฝุ่นควบคู่ไปด้วยก็จริงนะคุณผู้ชม เมื่อวานเนี่ยที่เรารายงานกันไปใช่ไหมคะว่ากรุงเทพมหานครโดยผู้ว่าชัชชาติเนี่ยเขาขอความร่วมมือภาครัฐและภาคเอกชนให้ work from home 2 วันตั้งแต่เมื่อวานนี้กับอีกวันหนึ่งก็คือวันนี้แต่ปรากฏว่าช่วงเย็นนะคุณผู้ชมการจราจรยังติดขัดอยู่เลยแสดงว่าเขายังไม่กล้าตัดสินใจที่จะทำงานอยู่ที่บ้านหรือเปล่าเนี่ยนะคะเดี๋ยวก็รอมาตรการที่จะมีการชงเข้าครม.ในสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมขณะเดียวกันจังหวัดเลยค่ะล่าสุดทางผู้ว่าราชการจังหวัดเลยออกประกาศแจ้งเตือนประชาชนห้ามเผาในที่โล่งแจ้งใครเผาเนี่ยนะคะมีโทษด้วยนะคุณผู้ชมจะลงโทษขั้นเด็ดขาดเลยแล้วก็กำหนดให้ทุกพื้นที่เป็นเขตควบคุมไฟป่าด้วยเนี่ยนะคะหลังจากที่จังหวัดเลยค่ะประสบปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ซึ่งมีต้นตอมาจากการขนส่งการก่อสร้างการเผาป่าเผาอ้อยเผาเศษวัชพืชต่างๆในเรือกสวนไร่นาเนี่ยนะคะล่าสุดวันนี้ค่ะนายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยได้ออกประกาศห้ามเผาในที่โล่งแจ้งทุกชนิดโดยเด็ดขาดค่ะโดยออกประกาศแจ้งเตือนไปยังทุกภาคส่วนรวมไปถึงประชาชนให้ช่วยกันป้องกันไฟป่าป้องกันค่าฝุ่น PM 2.5 พร้อมกำหนดพื้นที่ทุกหมู่บ้านในจังหวัดเลยเป็นเขตควบคุมไฟป่าเนี่ยนะคะนอกจากนี้ยังขอความร่วมมือไปยังส่วนราชการองค์กรภาครัฐภาคเอกชนเกษตรกรและประชาชนค่ะต้องดำเนินการตามมาตรการควบคุมไฟป่าหมอกควันและฝุ่น PM 2.5 อย่างเคร่งครัดโดยให้ถือปฏิบัติตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะคะโดยประกาศของท่านผู้ว่ายังย้ำชัดเจนค่ะว่าหากมีการฝ่าฝืนหรือกระทำการอันใดที่ขัดต่อประกาศนี้จะต้องถูกลงโทษอย่างเด็ดขาดนี่นะคะ นี่ก็คือมาตรการจากหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานท้องถิ่นที่ออกมาก็จะเห็นว่าเริ่มที่จะ ปฏิบัติตามแนวทางข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยนะคะ